I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาง ให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิตได้มีแรงใจ ให้ดวงใจ ลุกโชนความหวัง กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทางให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝน บนฟากฟ้าไกล ที่หยาด กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาง ให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิตได้มีแรงใจ ให้ดวงใจ ลุกโชนความหวัง กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทางให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝน บนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
ถ้าครูไปฝึกนะผมจะ
กำลังใจ
อยู่บ้านอย่างเดียวเลยผมจะทำแต่งานผมจะไม่ไปไหน
จากใครหนอ ขอเป็นทาง
ผมจะไม่ไปเที่ยวไหนเลย
ให้ฝันให้ไฟ
ผมจะ อยู่บ้านเป็นคนดี
ให้ชีวิตได้มีแรงใจ
จริงๆนะ
ให้ดวงใจ
ผมไม่
ลุก โชนความหวัง
มีทางเหลวไหลแน่นอน
กำลัง
เชื่อผมดิ
ใจ จากใครหนอ ขอเป็นทางให้ฉัน
สาบานสาบานสาบานได้ครับสาบานได้
ได้ไหม ดังหยาดฝน
สาบานสาบาน
บนฟากฟ้า
สาบานว่าผมจะไม่ไปไหน
ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
เชื่อเออนะ
เราชอบจังเลยอะ ชอบความที่เขาเป็นเขา ทั้งสองคนเลย ชอบความที่คู่เขาไม่เหมือนใคร ชอบความที่พยายามบอกว่าไม่ได้สร้างโมเมนต์ แต่แกดูสายตาดิ แกดูการกระทำดิ แกดูเวลาที่เขาอยู่ด้วยกันดิ มันไม่มีอะไรบอกเลยเว้ยว่าเขาไม่ได้รักกันอะ